แม่จะนึ่งให้ดู
ขออนุญาตนะ
ระวังปีกออกนะลูกท่านั้นนะ
เออปีกหนูเองใช่ไหมแม่
เอามาเลยนี่
แล้วรอกี่นาทีแม่
อ่าตีไปสักห้านาทีก็พอให้แต่ต้องนึ่งตอนน้ำมันเดือดอยู่แล้วนะ น้ำมันเดือดแล้วเราถึงเอาใส่ไก่ลงไป
อ
อ่าสักประมาณห้านาทีอันนี้มาเตรียมเรื่องน้ำหมักกัน
ืม ครับ
ก็เอานี่หกปีกก็น้ำปลาประมาณนี้สองช้อนโต๊ะสองช้อนโต๊ะนี่นะ น้ำมันพืชลูกน้ำมันพืชใส่ไปสักทีนึงเลย
ว้าน้ำมันพืชอยู่ในน้ำหมักด้วยเหรอแม่
ใช่ต้องใส่น้ำมันพืชนะเพราะว่าจะช่วยให้ไก่นุ่มแล้วก็เวลาทอดไม่ติดกระทะเลย
อ๋อจริงเหรอ
ใส่ไปให้เต็มเลยลูกเต็มทัพพีอันนี้
เป็นทัพพี อ่ะ
แล้วก็ตีสามส่วนเนี้ยสามอย่างนี้ให้เข้ากัน
Okay.
อืมหนูตีไปลูกตีมันเข้ากัน
ตี
ตี ถ้าตีอย่างนั้นก็โดนตีอย่างนี้แหละ
แท้แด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 ้
อ่าได้ได้ นี่พอหนังตึงแค่นี้พอนะเห็นไหม้
โอ
นี่ดูเมื่อกี้นี้
ขาวนวลนวล
ชวนให้คนข้างใคร ให้มันตึงอย่างนี้นะลูกมันก็ยกไปเลย
ค่ะ
โอ้ยเนาะน้อง ว้าบไหวนี่อ่ะนี่เห็นไหมหลังจากอันนี้มันตึงเป๊ะอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
หนูก็เอาทอดสักกี่ชิ้นดีลูก
หกหกเมื่อกี้แม่บอกหก
หก หกนะอ่ะ อันนี้อ่ะหลังจากนั้นที่เราหมักเรียบร้อยแล้วเราจะใส่แป้งลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะหนูไปเอาหกหนึ่งช้อนโต๊ะตักแป้งมา
ค่ะ ช้อนโต๊ะ
ไม่ต้องใส่เยอะนะถ้าเยอะแล้วมันจะหนาเวลาทอดแล้วมันไม่อร่อยมันจะเป็นเหมือนกับว่ามีแต่แป้งไม่มีไก่อันนี้เพียงแค่ให้แป้งเนี่ยมันได้สัมผัสเนื้อไก่บางๆแค่นั้นพอจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้
เข้าตู้เย็นกี่นาทีแม่
อะถ้าเป็นช่องฟิต ก็ไม่เกินสิบนาที
อ๋อ
น้ำมันต้องร้อนอย่างนี้เลยนะโอ้ย้
โอ
เดี๋ยวเพิ่งไปสนใจตรงปลายปีกมันนะให้มันอย่างนี้เพราะว่าปลายปีกมันสุกง่าย อันนี้บอกหมดเลยนะสูตรเด็ดเคล็ดลับโดยโดยเฉพาะระหว่างนึ่งกับลวกมันต่างกัน
ค่ะ
ถ้าเกิดหนูลองไปทำดูนะถ้าหนูลวกเนี่ยหนังถลอกปอกเปิกทอดแล้วไม่สวยแต่ถ้าเกิดเรานี้ตึงเป๊ะ
ค่ะ
พอสีได้ประมาณนี้เราปิดก่อนที่จะตักขึ้นเราปิดแก๊สก่อนนะเพราะว่าความร้อนของน้ำมันเนี่ยมันสามารถทำให้ไก่
ค่ะ ค่ะ
สุกต่อไปอีกได้